ละครชีวิตรักเด็กใหม่ตอนที่ห้า รามิงตื่นเต้นดีใจมากที่ธรรมะยอมมากินข้าวกับเธอ หญิงสาวตั้งอกตั้งใจทำอาหารสุดฝีมือและแต่งตัวสวยที่สุดเท่าที่เคยแต่งมา เธอไม่เคยที่จะรู้สึกตื่นเต้นที่ได้เจอแฟนตัวเองแบบนี้มาก่อนเลย สวยหรือยังนะ ถ้าทำมาเราจะพูดอะไรกับทำดี ซ้อมก่อนดีกว่า ทำจ๊ะ มิ้งขอโทษนะ ต่อไป มิ้งสัญญาว่า มิ้งจะปรับปรุงตัวจะไม่ทำผิดกับทำอีก ว้าไม่ดีเอาใหม่นะ ทำจ๊ะ มิ้งขอโทษนะ มิ้งรักทำนะ ต่อไปอ่ะ มิ้งจะให้ความสำคัญกับทำมากกว่านี้นะ อุ๊ย ทำมาแล้ว เมื่อทำมาถึง รามิงก็ตื่นเต้นมาก รีบไปรับหน้าเขา ทำ มิงคิดถึงจังเลยค่ะ หิวไหม พูดแบบนี้เป็นด้วยเหรอมิง เป็นสิ เราก็อยากจะพูดมานานแล้ว แต่มิงไม่มีโอกาสได้พูด ขอโทษด้วยนะทำ ต่อไปมิงจะบอกรัก บอกคิดถึงทำบ่อยๆนะ ไม่ต้องหรอกมิง เพราะที่เรามาวันนี้ก็เพื่อที่จะบอกมิงว่าเราเลิกกันเถอะ ทำ ทำไมทำถึงได้บอกเลิกมิง มิงผิดอะไร เพราะนางเด็กเจนนั่นใช่ไหม ไม่ใช่หรอก แต่เป็นเพราะมิงไม่เคยเห็นค่าเราเลยต่างหาก เราเจ็บจนชาแล้ว เรารอให้มิงมาสนใจเราจนเลิกรอแล้ว ลาก่อน มิง ทำ ทำ ฮือ ทำไมทำ ทำไมทำแบบนี้ ทำไมนะหรอ ก็เพราะว่าพี่ทำเขาเกลียดเธอแล้วนะสิ นางเจน แก แกแย่งเขาไปจากฉัน หยุดเลยนะ ฉันไม่ได้แย่ง อย่าลืมว่าเธอเป็นคนผลักใส่เขาเอง เธอเป็นคนบอกเองว่าให้เขามาจีบฉัน ไม่ใช่เหรอหืแก แกรู้เหรอ รู้สิ ฉันรู้ทุกอย่าง แล้วก็รู้ด้วยว่าแกมั่นใจตัวเองขนาดไหน คิดว่าพี่ทำรัก พี่ทำจะรักแกคนเดียว <laughs> ตอนนี้พี่ทำเขารักฉัน จำใส่หัวแกไว้ด้วย แกคิดเหรอว่าทำเขาทิ้งฉันไปหาเด็กใหม่ๆอย่างแก แล้วเขาจะไม่ไปเจอเด็กใหม่ๆที่สาวและสวยกว่าแก ไม่มีทาง เพราะว่าฉันจะรัก จะเทิดทูน จะดีกับเขาทุกอย่าง อย่างที่เขาไม่เคยได้รับจากเธอ <laughs> ได้โปรดเจน คืนทำให้ฉันเถอะ <laughs> ไม่คิดเลยนะ ว่าผู้หญิงที่เย่อหยิ่งคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่น เที่ยวบูลลี่คนอื่น จะมาคุกเข่าอ้อนวอนฉัน แต่เสียใจด้วยนะ ฉันรักพี่ทำ <laughs> ทำกลับมาก่อน ทำ ลุกขึ้นเถอะมิง อย่าทำอะไรแบบนี้เลย มา ลุกขึ้น นีน่า ทำเขาทิ้งฉันไปแล้ว เขาไปอยู่กับนางเจนแล้ว นี่แหละที่ฉันอยากจะเตือนแกมาตั้งแต่แรก นางเจนน่ะมันไม่ใช่ผู้หญิงหน่อมแนม แล้วแกก็ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ที่ใครๆจะต้องหมุนรอบแกนะ ฉันรู้แล้ว รู้ในวันที่สายเกินไป คราวนี้แกอย่าไปคิดลองใจใครอีก ผู้ชายกับผู้หญิงอย่างนางเจนก็เหมือนน้ำมันกับไฟ ฉันจะต้องเสียทำไปจริงๆหรอ เสียไปแล้วนี่ทำยังไงได้ แต่สวยๆอย่างแก เดี๋ยวก็หาแฟนใหม่ได้เองแหละ หาให้หล่อให้ดีกว่าเดิม แต่ฉันรักเขา แต่ตอนนี้เขาไม่ได้รักแกแล้ว move on ออกมา สู้ๆนะ ในที่สุดแล้วเจนก็ได้คบกับทำออกหน้าออกตา หญิงสาวรู้สึกมีความสุขมากที่ไม่ต้องปิดบังหลบๆซ่อนๆอีกแล้ว แถมยังได้เขามาครอบครองแล้วก็ได้แก้แค้นระมิงด้วย พี่ทำ เบาๆหน่อยค่ะ เจนจะตกแล้วนะเนี่ย เอาหน้า ไกวชิงช้าไกวเบาๆมันจะสนุกได้ยังไงล่ะ <laughs> พี่ทำ เจนกลัวตกไม่เอาแล้ว แกล้งเจนอีกแล้วนะ เดี๋ยวเถอะ มันนี่เลย เดี๋ยวเจนน่ะ จะไกวพี่บ้าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจน เจน แรงไปแล้ว แรงไปแล้ว พี่กลัวตก <laughs> นี่แน่ ไกวเบาๆมันจะสนุกได้ยังไง พี่ทำบอกเจนเองนะ มิง แกจะมาแอบดูเขาให้เสียใจทำไม กลับเถอะ ฉันแค่อยากมาดูให้แน่ใจ ว่าทำอยู่กับผู้หญิงคนนี้ แล้วมีความสุขดี เห็นแล้วได้อะไรล่ะ เจ็บตัวเจ็บใจเปล่าๆ ชีวิตมันสองคนแฮปปี้มาก ไม่ได้มานึกถึงแกหรอก เขาคงมีความสุขมากกว่าอยู่กับฉันสินะ เพราะฉันไม่เคยชวนเขาทำอะไรแบบนี้เลย แกก็อย่ามัวแต่รู้สึกผิดกับอดีตอยู่เลย คนเรามันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้หรอก ไปเตรียมตัวเข้าประกวดเถอะ ฉันไม่อยากประกวดอะไรแล้วล่ะ เพราะฉันทุ่มเทให้กับมันมากเกินไป จนฉันกับทำต้องมีปัญหากัน อะไรกัน แกทุ่มเทกับการประกวดมามากนะ จะสละสิทธิ์ง่ายๆหรอ สำหรับฉัน ตอนนี้อะไรก็ไม่สำคัญเท่าทำหรอก ทำยังไงได้ล่ะแกเอ้ย ตอนนี้ผู้ชายมันไปละ เอางี้ ไปทะเลกับฉันดีกว่า ฉันมีบ้านพักต่างอากาศ ก็ดีเหมือนกัน ฉันเบื่อเบื่ออยากไปพักผ่อน งั้นก็ไปกัน ฉันก็โสด แกก็โสด แล้วสองสาวก็ไปเที่ยวทะเลด้วยกันตามประสาสาวโสด พอให้ได้ลืมความทุกข์ เพราะต่างก็โดนแฟนบอกเลิกเพราะเจนเหมือนกัน แกมาหาหอยกันแล้วๆแข่งกันนะ ก็ได้ก็ได้ ไม่เห็นจะมีเลยนีน่า มีสิ ดูสิ ฉันได้ตั้งเยอะ มิง มาก่อกองทรายกันดีกว่า โอเค ก่อก็ก่อ นี่ หู ฉันว่า ฉันเนี่ยเป็นแชมป์ก่อกองทรายได้เลยนะ <laughs> ถ้าฉันมีโอกาสได้ไปประกวดละ ฉันเนี่ยจะบอกเขาว่า ฉันก่อกองทรายได้กองใหญ่ที่สุดในโลกเลย หูยแกนี่ แล้วแกเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นไหม ดีมากเลย ขอบใจมากนะนีน่า แกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ก็ฉันรักแกนี่ รักแบบไหนยะ ทำตาหวานเชียว ขนลุก รักแบบไหนดีนะ แบบผู้หญิงรักผู้หญิงดีไหม ไหนๆก็โสดด้วยกันละ นึงบ้า <laughs> ลองดูไหมล่ะแก ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับเด็กใหม่ตอนที่ห้า เรื่องราวต่อจากนี้ผู้ชมอยากให้เป็นยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ พล็อตไหนตรงใจนะคะ พี่ตั๊กก็จะเอามาทำแล้วก็จะประกาศชื่อตอนเล่นคลิปด้วยค่ะว่าเป็นพล็อตของใครนะคะ อย่าลืมนะคะ